อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัศศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรอฟินอัมบิยาอิวะอิมามิลมุรสลีนฮะบีบินามุฮัมมัดบินอับดุลลาฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมัอีนอะมาบะดุยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่รายการของเรา เกี่ยวกับ ซีรีส์ที่ มันจะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราด้วยกับซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชื่อซีรีส์ว่าสี่สิบหะดีษพื้นฐานสำหรับเยาวชนสี่สิบหะดีษอิหม่ามนะวะวี นะครับพี่น้องครับว่า จากหลายๆตอนที่เคยสอนมาเนี่ยมันมีผลที่จะทำให้พี่น้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยังจากหะดีษบทหนึ่งพยายามที่ท่านใส่ใจมาศึกษามาท่องจำและก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวของเราให้ดียิ่งขึ้นได้นะครับอินชาอัลลอฮ์ พี่น้องครับตอนนี้มาถึง อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วนะมาชาอัลลอฮ์หะดีษที่สามสิบสามและสามสิบสี่ในวันนี้ หะดีษที่สามสิบสามครับ อานิบนิอับบาซินรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว ลายุอตันนาสุบิดะวาฮุม ลัดดะอาริจาลุนอัมวาละกอมินวะดิอา วะดิมาอะฮุมวะลากิน ลากินอันบัยยินะอะลัลมุดดะอีวันยามีนุอะลามันอันกะรอ หะดีษ ฮะซันุนรอวาฮุอันบัยฮะกีวะฆอยรุฮูฮากะซะวะบะดุฮูฟีศอฮีฮัยน์ มีรายงานจากท่านอิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่าหากมนุษย์ นี่นะ หากมนุษย์นี่นะใช้เราย่อตอนนัสหากมนุษย์ได้รับสิทธิ์ได้รับสิทธิ์ในสิ่งที่เขาได้อ้างเอาไว้ทุกทั้งหมดเลยนะ หากมนุษย์ได้รับสิทธิ์ว่าเอ้ยอันนี้เป็นของฉันนะและต้องได้รับสิทธิ์นะ ลาอัดดะอาริจาลุนอัมวาอัมวาละเกามินแน่นอนก็จะมีคนพวกพวกหนึ่งอ่ะ ก็จะมาอ้างว่านั่นนะคือทรัพย์สินของกลุ่มชนของเขาเขาต้องเอา หรือไปอ้างว่าตัวเองเนี่ยควรที่จะได้รับการ จัดการไอ้คนพวกนี้ดีมะดีมะแปลว่า เลือดเนื้อของเขาพวกนี้ทำผิดใช่ไหมฉันจะเอาคืนนั่นคือสิทธิ์ของเขา อย่างเงี้ยแต่ถ้าว่า หะดีษบอกว่าไงครับแต่ถ้าว่า จะต้องอันบัยยินะอะลัลมุดดะอี คนที่อ้างเนี่ยจะต้องมีประจักษ์พยาน ต้องมีพยานหลักฐานครับ ต้องมีพยานหลักฐานวันยามีนุอะลามันอันกะรอ และ ส่วนการสาบานนั้นเป็นหน้าที่สำหรับผู้ที่ปฏิเสธข้ออ้าง หะดีษนี้สอนอะไร หะดีษนี้สอนอะไรครับ หะดีษนี้กำลังสอนว่าอะไรก็ตามใครก็ตามที่มาอ้างอันดังกล่าวนั้นเป็นสิทธิ์ของเขานั่นคือสิ่งที่เขาควรจะได้รับอะไรก็ตามเมื่อเขามีปัญหาในสังคมขึ้นมาทะเลาะกับใครก็ตาม ไม่ใช่ยกพวกตีครับไม่ใช่ ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยพวกเองใช่ไหมเราต้องจัดการ เอาคืนได้เลยนั่นของข้ามั่นใจแล้ว สิ่งสำคัญครับเวลาท่านมีปัญหาสิ่งที่อิสลามให้มากที่สุดคือความยุติธรรม อะไรคือความยุติธรรมของหลักการอิสลาม อะไรคือหลักการที่ยิ่งใหญ่ที่บ่งบอกถึงความยุติธรรมของหลักการอิสลามคือการที่อิสลามบอกว่าเมื่อท่านมีปัญหาอะไรก็ตามท่านต้องหาพยานหลักฐานมา มีพยานหลักฐานไหมหรือข้ออ้างข้อกล่าวหาเท่านั้น เฮ้ยฉันเห็นคนนี้ทำซีนาอ้าวนะ ดูนะ ฉันเห็นคนนี้ทำซีนาบอกฉันเห็นคนเดียวนะ และบอกคนนี้ทำซีนา เวลามาถึงศาลครับพี่น้องความยุติธรรม ท่านเห็นคนเดียวมีพยานหลักฐานไหม ถ้าไม่มีพยานหลักฐานท่านใส่ร้าย ไม่ใช่ง่ายครับ ถ้าหากว่ามันง่าย แน่นอนครับคนที่โดนกล่าวหาเรียบร้อย แต่นี่คือหลักการอิสลามกำลังบ่งบอกถึงความยุติธรรมที่กำลังเกิดขึ้นให้กับบรรดามุสลิมทั้งหมดครับ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามนะครับที่เป็นมุสลิมเขาต้องมีความยุติธรรมและในขณะเดียวกันเมื่อเขา มีปัญหาใดๆก็ตามเขาควรจะมีประจักษ์พยานหลักฐาน บอกว่าฉันซื้อรถอัดคันนี้มาแล้วเนี่ย จากคนนั้น เวลาท่านไปอยู่ในสถานีตำรวจ หรือที่ใดก็ตามเขาจะถามท่านว่ามีหลักฐานไหม เนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้ครับเวลาท่านมีปัญหาอะไรก็ตามเขาจะถามหาอะไรอันดับแรกครับหลักฐานท่านมีหลักฐานไหมเป็นเซ็นลายรับลายมือไหมหรือว่าหลักฐานปากเปล่ามีพยานหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยเวลาท่านไป อย่างเช่น ท่านเคยเห็นใบมอบอำนาจไหม ทำไมถึงใช้คำว่าใบมอบอำนาจ บอกว่าอันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาแล้ว มีสมมุติอ่ะ บางยูซุฟมอบอำนาจให้ผมไปซื้อรถ แล้วเวลาในใบมอบอำนาจนะครับเขาจะให้เซ็นพยานหลักฐานสองคน ทำไมต้องมีพยาน เพื่อที่จะได้บอกว่าเออคนเนี้ยมีน้ำหนักไหม ว่ามีไม่ใช่บัตรประชาชนอย่างเดียวลมปากเอ้ยฝากไปหน่อยต้องมีพยานหลักฐานด้วยเพื่อที่จะเอาผิด นี่คือสิ่งสำคัญครับทั้งหมดนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนใจของผู้ปกครองเยาวชนหรือทุกคน ท่านจะทำธุรกรรมทางการค้าใดๆก็ตาม ท่านควรจะมีการเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรมีประจักษ์พยานที่เห็น แม้กระทั่งกู้ยืมอ่ะ หลักการกู้ยืมมีไหมหลักการอิสลามมีครับและเวลายืมอ่ะเขาจะมีให้ใครไปด้วยคนค้ำนั่นแหละพยาน มีคนไปเซ็นว่าเออคนนี้เป็นพยานนะนั่นแหละครับ และคนนั้นต้องรับผิดชอบด้วย ต้องรับผิดชอบด้วยแม้กระทั่งการนิกาห์ ต้องมีพยานไหม แต่งกันสองคนได้ไหม วิวาเหาะได้ไหม แบบว่าไปตรงนู้นทีไปต่างจังหวัดแล้วปุ๊บแล้วก็พาผู้หญิงไปแต่ง วาลีไม่รู้บางทีบางคนมีนะ มีแบบว่า เฮ้ย รู้สึกว่ามัสฮับชาฟีอีเนี่ยมันยากไปเพราะแต่งแล้วมันต้องมีวลีพ่อเขาไม่อนุญาตย้ายมัสฮับไปเป็นมัสฮับฮานาฟี ซึ่งแต่งงานโดยไม่มีวลีเอาละ เรียบร้อยเลยทีนี้บันเทิงเลย ทั้งทั้งที่ดังกล่าวนั้นอ่ะ มันค้านกับตัวบท มันค้านกับตัวบทและใครก็ตามที่เป็นพยานระวังครับอันตราย อันตราย พี่น้องครับหะดีษบทนี้นักวิชาการได้บอกว่าอย่างไรรู้ไหมครับว่า หะดีษที่สามสาม ท่านได้บอกว่า สิ่งที่ได้จากหะดีษบทนี้คือความครอบคลุมของชะรีอะห์อิสลามที่บ่งบอกว่าถึงการเอาใจใส่ในการดูแลทรัพย์สินของพี่น้องมุสลิมไม่ใช่ว่าบอกไอ้นั่นของฉัน ก็เลยไปเอามาเลย อ้างว่าอันนั้นเป็นสิทธิ์ของฉันก็เลยไปขโมยเข้ามาเลยไม่ได้ ต้องมีพยานหลักฐานมีไหม มีหนังสือรูปเล่มไหมมีหนังสือที่ท่านเป็นเจ้าของไหม แม้กระทั่งบ้าน ที่ท่านสร้างอะนะครับตอนที่จะสร้างเนี่ยมันก็ต้องไปที่ไหนไปที่เขตบ้างไปที่ตรงนู้นที่นั่นบ้างก็ต้องมีพยานหลักฐาน ยืนยันมีตัวรูปลักษณ์เป็นลายลักษณ์อักษร ข้อที่สองครับอุลามะบอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านกำลังบ่งบอกถึงวิธีการที่จะแยกระหว่างคู่กรณี ว่าใครผิดใครถูกข้ออ้างไหนใช้ได้ไม่ได้เอาอะไรใช้ เอาอะไรใช้ครับเรื่องของ พยานหลักฐาน สำคัญนะครับถ้าท่านทำผิดและมีไม่มีพยาน รับรองความบริสุทธิ์ของท่านเป็นปัญหา ข้อที่สาม ข้อที่สาม หากว่าเมื่อคนที่ถูกอ้างเนี่ยเขาไม่ยอมรับ เขาไม่ยอมรับมีทางออกไหมในหลักการอิสลาม เมื่อคนที่ถูกอ้างไม่ยอมรับ นะครับทั้งที่มันมีประจักษ์พยานในข้ออ้างนั้นแล้วเนี่ยจะทำยังไง หนึ่งในนั้นคืออะไรรู้ไหมครับคือการที่เขายามีนสาบาน การสาบานถือเป็นการรับรองตัวของเขา แต่ไม่ใช่แบบอาหรับนะวัลลอฮีวัลลอฮีสุดท้ายโกหกอันนี้จะทำให้การสาบานเป็นการด้อยค่าไม่ถือ แม้ถือว่าเป็นแค่เพียงลมปากไม่อนุญาตนะครับ ข้อที่สี่ นะครับ เมื่อเขาไม่มีประจักษ์พยาน เขาสามารถที่จะทำการสาบานได้ว่าเขาบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้อง ดังนั้นหลักการอิสลามการสาบานว่าขอขอสาบานต่อเราว่าฉันบริสุทธิ์อันเนี้ย ถือเป็นหลักฐานได้ แต่เป็นหลักฐาน ที่ ก็ต่อเมื่อไม่มีประจักษ์พยานจริงๆนะครับ หะดีษต่อมาครับพี่น้องครับหะดีษที่สามสิบสี่รู้ไหมว่าหะดีษเนี่ยเป็นหะดีษที่หลายคนสามารถนำไปใช้และก็เปลี่ยนแปลงสังคมมุสลิมได้ หะดีษในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงหรือหักห้ามความชั่วเป็นฟัรดู การหักห้ามความชั่วถือว่าเป็น สิ่งจำเป็น อันอบีซะอีดอัลคุดรี รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอน สมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลมีรายงานจากท่านอาบีซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มันรออามินกุมมุงกะรอนฟันยุฆอยยิรฮุบิยะดิฮิฟะอิลลัมยัสตะติอฟะลิฟะบิลิซานิฮิฟะอิลลัมยัสตะติอฟะบิกอนบิฮิซาลิกะอัฎอะฟุนอีมาน รอวาฮุมุสลิม ท่านนบีบอกว่าใครก็ตามที่เห็นคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านกำลังทำความชั่ว เห็นสิ่งที่มันไม่ดีจากคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านเนี่ยฟันยุฆอยยิรฮูบิยะดิฮิจงเปลี่ยนแปลงเขาด้วยกับการ ใช้มือ นี่ไงใช้มือหมายถึงอำนาจตีความ อ่ะเดี๋ยวมาลงรายละเอียด ฟาอิลลัมยัสตะติอฟะบิลิซานิฮิหากว่าเขาไม่สามารถที่จะใช้มือได้ ก็ให้ใช้ด้วยกับลิ้น ฟาอิลลัมยัสตะติอฟะบิกอนบิฮิหากว่าเขาใช้ลิ้นไม่ได้ที่จะห้ามปรามความชั่วเปลี่ยนแปลงความชั่วนั้นก็ให้เปลี่ยนแปลงลบล้างความชั่วนั้นด้วยกับหัวใจ วะซาลิกะอัฎอะฟุนอีมานไอ้ขั้นสุดท้ายเนี่ยแหละครับคือขั้นที่บ่งบอกว่าอีหม่านอ่อนแอที่สุด บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมหะดีษนี้สอนอะไรกับเรา เราเห็นว่าคนนั้นทำชั่วสูบบุหรี่อยู่เดินไปตบได้ไหม ไม่ใช่ไม่อันนี้ไม่ได้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงความชั่วด้วยกับมือไม่ใช่อย่างนั้นครับ ที่บอกว่าด้วยกับมือตรงนี้หมายถึงเขามีพละกำลังที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้นักวิชาการอธิบายหมายถึงคนที่มีอำนาจ คนที่เป็นผู้ปกครอง สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้ด้วยกับการออกกฎหมาย สังคมด้วยกับการลงโทษอันนี้คือหลักการ ส่วน การเปลี่ยนแปลงด้วยกับลิ้นตรงนี้หมายถึงอะไรครับไม่ใช่เฮ้ยไอ้นั่นสูบบุหรี่อยู่ด่าเลย เฮ้ยเลิกสูบบุหรี่ ด่าคำศัพท์มาเลย ภาษาดอกไม้ แล้วก็เป็นไงเขาจะเปลี่ยนแปลงไหมไม่เปลี่ยนแปลง แต่ที่ใช้คำว่าบิลิซานิฮีตรงนี้หมายถึงคนที่สามารถมีความสามารถที่จะพูดได้ด้วยกับลิ้นของเขา คนที่มีความรู้ คนที่เป็นครูบาอาจารย์คนที่ใหญ่โตในสังคมที่อยู่ในระดับหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงด้วยกับ กับลิ้นได้ ต่อมาสุดท้ายครับคนที่ไม่มีความสามารถทั้งด้านการกระทำทางด้านการพูดจนกระทั่งเหลือแค่ทางด้านหัวใจ เขาเห็นนั่นน่ะคือเขาทำความชั่ว แต่เราห้ามปรามไม่ได้เพราะว่าถ้าเราห้ามปรามปุ๊บปัญหาเกิดอะไรครับ โดนกระทืบอย่างเงี้ยสมมติ เราอ่อนแอกว่าเวลาพูดปุ๊บเป็นภัย ดังนั้นเนี่ยห้ามปรามด้วยกับหัวใจเราไม่ยอมรับความชั่วนะ ที่สังคมกำลังตกต่ำเพราะหัวใจเรา กลับไปยอมรับความชั่วครับ อันนี้น่ากลัว แต่ท่านนบีบอกส่งท้ายว่าแม้กระทั่งหัวใจที่เขาไม่ยอมรับความชั่วที่สังคมได้ทำไว้นะ มันยังบ่งบอกว่านั่นคืออีหม่านขั้นอ่อนแอที่สุดแปลว่าเขายังมีอีหม่าน และหะดีษบทนี้กำลังบ่งบอกว่าอีหม่านหลักการศรัทธาเพิ่มได้ลดได้ เพิ่มได้ลดได้เพิ่มคือเขาทำลบล้างความชั่วด้วยกับการกระทำของเขาทำให้ความชั่วไม่เกิดขึ้น เขาทำแล้วเขาพูดแล้วจนกระทั่งสุดท้ายหัวใจของเขาก็ไม่ยอมรับ นะครับ เนี่ยบ่งบอกแล้ว ดังนั้นเนี่ยนักวิชาการได้อิสติมบัตอะห์กามก็คือได้บอกว่าสิ่งที่ได้จากหะดีษบทนี้หนึ่ง จำเป็นที่มุสลิมทุกคนต้องหักห้ามความชั่ว สั่งใช้ในเรื่องคุณงามความดีและห้ามปรามความชั่วและบ่าวหรือคนในประเทศนั้นจะดีได้ก็ต่อเมื่อคนห้ามปรามความชั่ว หนึ่งในสิ่งที่เป็นรัฐศาสตร์อิสลามในอดีตที่ใช้กันโดยตลอดใครก็ตามเคยไปประเทศซาอุดีอาระเบียในตอนที่ยังไม่เปลี่ยนกษัตริย์นะ ตอนนั้นเขาจะมีไฮอะอันอัมบินมาอารูฟวันนะฮะนินมุงกัร คือองค์กรสั่งใช้ความดีและห้ามปรามความชั่ว เขาเห็นคนทำชั่วเขาจัดการตรงนั้นเลยครับ จึงทำให้ความชั่ว ที่นั้นหายไปเลย แต่ตอนนี้องค์กรนี้ถูก ลดบทบาทไปเรียบร้อย นะครับก็ความชั่วก็จะกลับมา สองนะครับนักวิชาการบอกว่าการเปลี่ยนแปลงความชั่วเนี่ยมันมีระดับขั้นของมันครับ มันมีระดับขั้นของมัน เช่นเราเห็นผู้อำนวยการทำผิดเงี้ยเราไป ต่อยได้ไหม ไม่ได้ เราไปด่าได้ไหม ไม่ได้แต่มันมีระดับขั้นของมันครับที่สามารถที่จะใช้ได้ซึ่งท่านจะต้องไป วินิจฉัยตามวาระดังกล่าว ต้องระวัง ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่มีความสามารถเท่าไหนเนี่ยให้เขาตามวาระของเขา อันนี้สำคัญครับและก็ข้อที่สามอีหม่านแต่ละคนมีระดับขั้นที่เหลื่อมล้ำกัน ทุกคนหลักการศรัทธาของเขาเชื่ออัลเลาะห์เป็นเจ้าเหมือนกันแต่ ความหนักแน่นในหัวใจหลักการศรัทธาแต่ละคนไม่เท่ากันอันนี้คือความจริง จากหะดีษบทนี้ นะครับบางคน เข้มแข็งอีหม่านเข้มแข็งบางคนอ่อนแอ บางคนเนี่ยอ่อนอ่อน นะครับตามหะดีษเลย ดังนั้นเนี่ย หะดีษบทนี้พี่น้องครับหลายคนเอาไปและสร้างความเปลี่ยนแปลงให้สังคมมุสลิมด้วยกับการที่เขาเริ่มที่จะบอก แม้เขาเป็นนักเรียนศาสนา เขาไปบอกคนที่อยู่ครอบครัวเขาละหมาดนะ ทิ้งจากการดูสิ่งไร้สาระนะนั่นแหละครับคือสิ่งที่นำพาเขากลับสู่คุณงามความดีและการห้ามปรามความชั่ว นี่แหละหรือบางท่านบอกว่าการที่ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้คนอื่นทำตามก็เข้า ทั้งหมด นั่นเอง นะครับ ตอนนี้ถึงช่วง Meem สามคำถาม อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ คำถามที่หนึ่งครับเมื่อมีคนถูกกล่าวหาหลักการอิสลามสอนให้ทำอย่างไร น่าสนใจนะกอไก่หาพวกมาสนับสนุนก่อนเลย ขอไข่หาพยานหลักฐานงองูเอาคืนในสิ่งที่เป็นสิทธิ์ของตัวเอง ข้อที่สองครับเมื่อเห็นคนหนึ่งทำความชั่วท่านจะเปลี่ยนแปลงเขาอย่างไรที่ถูกต้องในคำตอบ เอาที่ถูกต้องที่สุดในคำตอบนะ กอไก่ ห้ามด้วยมือเอาไม้ตี ขอไข่ ห้ามด้วยปากด่าว่าและข่มขู่ ขอควายห้ามด้วยใจไม่เห็นด้วยกับความผิด งองูไม่ต้องทำอะไรปล่อยไปเลย มีคำตอบเดียวนะครับ ต่อมาข้อที่สามครับหะดีษที่สามสิบสี่สอนว่าศรัทธาอยู่ส่วนใด กอไก่ การกระทำ ขอไข่การพูด ขอควายหัวใจที่ไม่เห็นด้วยงองูทั้งการกระทำการพูดและหัวใจ ศรัทธาอยู่ส่วนใด นี่ พอเรื่องนี้เกี่ยวกับศรัทธาทั้งหมดเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์พี่น้องลองไปศึกษาดูนะจากหะดีษเนี่ยท่านได้อะไรและมันสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของท่านได้ ใครก็ตามที่ตอบถูกทั้งหมดอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวมีละมีรางวัลให้ถึงบ้านท่านอินชาอัลลอฮ์นะครับใครก็ตามที่ร่วมรับฟังและส่งคำตอบมาให้กับเรา เดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้าวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์